สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพ่อเดงว่างามเก้าละวันนี้พ่อเดก็ยังอยู่ในฟาร์มตั๊กแตนปาทังก้าบรบือของครูเมนะครับวันนี้ก็ สิพามาเบิ่งวิธีการเก็บไข่ตั๊กแตนครับแบบถูกวิธีครับ มาเรียนรู้ไปน้ำกันครับพี่น้องมา สวัสดีครับครูเม
สวัสดีค่ะ
อ่ามาเบิ่งวิธีการเก็บไข่ตั๊กแตนนะครับวันนี้
อันนี้ก็ พามาเบิ่งค่ะ การเก็บไข่ตั๊กแตน อันนี้เป็นไข่ตั๊กแตน อันอายุสี่สิบมื้อแล้วค่ะ เขาก็สิเริ่มได้ทยอยได้เก็บไข่ อันนี้เป็นเก็บไข่รอบแรกค่ะ ไข่เพิ่นก็สิอยู่น้ำจังซี่ล่ะค่ะ อยู่น้ำทรายนี่ เอามืออันกวดกวดไปมันก็สิตั้งตรงลงเซ็งเหลงอยู่จังซี่ล่ะค่ะนี่มันสิเป็นแทงอยู่จังซี่ล่ะค่ะอยู่ในดินนี่ค่ะ
โอ้นะครับเบิ่งพี่น้อง ขันไปเลี้ยงใหญ่แล้วก็นี่นะวิธีการเก็บแบบถูกวิธี
นี่นะคะ ค่ะ เก็บก็เก็บจังซี่ล่ะค่ะ แล้วก็เอาอันไปอันร่อนทรายออกร่อนทรายออกแล้วก็เด็ดฟองน้ำออกค่ะ นะเวลาสั่งนี่ก็คือสั่งแต่น้ำหนักไข่น้ำหนักฟองน้ำก็คือเขาบ่เอาใส่ค่ะ อันนี้อัน ก็เก็บได้อัน เมื่อเป็นสีเมื่อวานก็เก็บไปรอบนึงแล้วเหรอวะคันที่ว่าเก็บรอบแรกก็ได้เนาะเมื่อวานเก็บไปรอบนึงแล้วค่ะค่ำๆลูกค้าเพิ่นมาล้อรับหนาฟาร์มเลย
อืม
ค่ะอันนี้ก็ขวดขวดไปมันก็สิเป็นคอรอนแฮแลนด์อยู่สิล่ะค่ะเดี๋ยวสิ
ตั๊กแตนตัวหนึ่งมันไข่จักรอบครับเนี่ย
อ่าตั๊กแตนตัวหนึ่งมันก็ไข่ไป
นึกว่าสิจักรอบเนาะ
เรื่อยๆแต่ว่าบ่รู้ว่ามันสิไข่จักรอบเพราะว่าคันมันเพิ่นไข่แล้วแล้ว
อืม
เพิ่นก็สิไข่อยู่นี่ล่ะค่ะคันเฮาบ่อนเอาออก
คือเป็นสิไข่ตัวเดียวก็เก็บได้
ไปกินไปทอดเพิ่นก็สิไข่ไป
ไข่ไปเรื่อยๆจนว่าหมดอายุมันหมดแล้วเตี้ย
แม่น ค่ะ จนเบิดอายุ
กินของมาอย่างไรก็มามา
อัน คันแม่นอันเฮาสิเก็บขายตัวไข่เป็นตั๊กแตนไข่แต่ว่าอันนี้นี่
อืม คันซื้อเป็นตัวนี่จังไหนนี่คันขายเป็นตัว
ขายเป็นตัวนี่ก็คือตัวติดไข่เป็นตั๊กแตนไข่เนี่ยขายสี่ร้อยห้าสิบค่ะโลสี่ร้อยห้าสิบแต่ว่าคันรับหลายเขาก็มีส่วนลดให้อยู่ค่ะ
อืม
คันขายปีกก็สี่ร้อยห้าสิบค่ะ ไข่ตั๊กแตนมันก็สิคอนร้อนแค่แลนอยู่ในทรายเนี่ยแหละค่ะทรายใส่เฮาใส่มันก็จะเป็นทรายเปียกมันมาแต่สิล่ะค่ะ โอ้ยตั๊กแตนก็ เต้นดีค่ะคุณ
แบบ แตกส่วนๆเลย
แห้งถือแดดแห้งเต้นดีค่ะค่ะผู้ใดอันเลี้ยงตั๊กแตนนี่แนะนำว่าให้เลี้ยงให้มันถือแดดจักหน่อยวันนี้มีคนโทรมาเพิ่นก็ว่าตั๊กแตนเป็นหยังคือตายติดปีกแล้วเป็นหยังคือตาย เพิ่นว่าเลยถามเพิ่นว่าอันออกแดดจักเที่ยบ่เพิ่นก็ว่าบ่บ่ออกแดดแต่พัดเลี้ยงเอ้ยก็เลยมันก็เลยตาย
เอานี่ครับเคล็ดลับดีๆนะครับพี่น้องให้มันตากแดดจังน้อยเคล็ดลับการเลี้ยงตั๊กแตน
ค่ะ
อันนี้คนงานเพิ่นจ้างมาพิเศษครับนี่ นี่นี่แหลมนี่เพิ่นจ้างมาพิเศษ
มือละพันหมดนี่เนี่ย
มือละพันเลยนะครับพี่น้อง มากดเด้อนี่ค่าแรงมือละพันเนี่ยกดค่าตั๊กแตนน่ะ
ใจแห้ง มือละพันมาเด้อผู้ใดอยากขวดอ่ะ
กำลังเอิ่นนั่นทีมงานมาอยู่ค่ะทีมงาน ขวดไข่ตั๊กแตนนี่อายุรับตั้งแต่อายุแปดสิบคุณสมบัติของคนงานต้องอายุแปดสิบปีขึ้นไป
สิบขึ้นจังรับคนงาน
รุ่นแปดสิบ ไปใส่ละแม่หลานเจ้าแม่
จักอยู่นั่นละ
บ่รูดซิปหรือมันบ่ออกหรือมันไปไสแล้ว
ส่วนจากับเรียนโดดที่สุดเลย มันมันตายเห็นมัน
บ่ใช้
เสื่องกันซื่อๆเลย
หมู่นั่นบ่เขามาเก็บซอยจิแม่
หมู่ใด
นี่แก
เมืองพี่น้อง
มาเก็บยังไงเขาว่าให้กินเขา
สัญญาเพิ่น
หัวมาดาสิ
เอาเพิ่นมันเอา
โอ้นี่ก็ได้หลายเตียวแล้วพอขีดไปเนี่ยมั้ย
เพราะละ
ขีดหนึงแล้ว
อีกขีดนึงอยู่แล้วเนาะเนี่ยที่ว่าสิได้โลเนี่ยมากันนะแม่
นี่ครับวิธีการร่อนออกอย่างนี้แหละร่อนไส้ออก
อืม อืมอืม
เนี่ยร่อนไส้แบบนี้แหละ
เพราะละขีดมันกำนันขันบ่เกิน ขันหอนซ้ายออกคนเดียว
แล้วก็เบิ่งเด็ดอันนี้ออกฟองน้ำออกแม่เด็ดฟองน้ำออกเบิ่งค่อยแคบเนี่ย
นี่ครับพี่น้องวิธีการหลังจากที่เก็บไข่มาแล้วเนี่ยก็
อันนี้เอาทีมได้ดิอันนี้เอาทีม
อันนี้มันเป็นไข่ไข่ฟองน้ำเป็นไข่ฟองน้ำมันเป็นแหลวๆแบบนี้แหละ
อืม อันนี้จังแม่นไข่มัน
อันมูนี่เออนี่ไข่แบบนี้อาจจะมาคัดแยกออกครับอันนี้
อันจังสี่คัดแยกออก
ก่อนที่
คัดเอา
อันนี้ขั้นตอนหลังจากที่เก็บไข่มาแล้วนะครับพี่น้อง
อืม
วันนี้ก็จะจังจะเอาไปแพ็คใส่กล่องส่งให้ คนที่เพิ่นมาสั่ง นี่ส่งสู่ตลาดแล้วครับเนี่ย
ไข่นี่มันสิบ่เป็นไข่ล้วนมันสิมีฟองน้ำครึ่งหนึงใส่ละแม่ นี่นี่ไข่ยาวๆเนี่ยอันยาวๆนี่มันสิมี
ใส่ใส่นะเออเออเบิ่งครับ เออ
ทางถึงเนี่ย
นั่นครับมันเป็นลักษณะไข่เนี่ยให้เด็ดออก
มันสิมีฟองน้ำครึ่งหนึงนี่
เขาก็เด็ดออก
นี่
เอาตัวนี้
เอาตะไคร้อีหลี
ผู้ใดซื้อได้ตะไคร้ขันบ่เด็ดมันสิได้ฟองน้ำ
นี่นะครับคุณภาพ นี่นะครับคัดสรรคุณภาพอย่างดีก่อนส่งสู่ตลาดครับพี่น้อง
อืม
ฟาร์มตั๊กแตนปาทังก้าบรบือครับเนี่ยนี่ละขั้นตอนหลังจากที่เก็บไข่มาแล้ว
มาเรียก
เออมาเรียกออกซะก่อน
บ้านหัวน้าน่ะ
เพิ่นมาเอาไข่ตัวนี้
อันนี้ก็หลังจากนี้ก็ถึงขั้นตอนการแพ็คใส่กล่องนะครับพี่น้องวิธีการเก็บรักษา วิธีการ ผสมน้ำใส่ขุยกับข้าวครับ นะติดตามตามขั้นตอนต่อไป
เปิดพักดูให้เพิ่น
คนเดียวสามโล ถ้าสิเก็บได้จักโลบ่ลูก
ผสมน้ำใส่ขุยบักพร้าวพอมันมานี่ล่ะค่ะอันนี้ บ่ให้แห้งกับปะเกินไปแห้งเกินไปนี่ก็สิเฮ็ดให้ไข่ฝ่อบ่ฟักเป็นตัวคันเปียกเกินไปก็อั่นไข่เน่า ต้องเอาแบบว่ามันมาดพอดี คันบีบออกจั่งซี้นี่บ่ให้มีน้ำหยดลงค่ะบ่ให้มีน้ำหยดออก
ต้องก่อนก่อนน่ะ เอาตาสั่งมาพี่เนี่ย
เอาครับพี่น้องพอดีเพิ่นมาสั่งซื้อพอดีนะครับนี่นี่ละขีดนึงเรากำลังสั่งอยู่นะครับ คนงานกิตติมศักดิ์
เออ
นี่
<laughs>
คนน่ะหนึ่งขีดพอดีครับ
ลูกเขาคือคนละจี
มันเราจะเขียด
ยังไม่รู้เลยไม่รู้ว่าพ่อสั่งน้องเมย์
ข้างบนนี่เขาสิบ่ใส่แน่นเพราะว่าเดี๋ยวตัวน้อยเขาจะมุดขึ้นมาบ่ได้ค่ะ แต่ว่าข้างล่างนี่เขาสิใส่แน่นเพราะว่าเพื่อกันบ่ให้ตัวน้อยมันสิมุดลงมาข้างล่างยามมันบ่ ฟักเป็นตัวแล้วนี่ แล้วบัดนี้เขาก็สิฉีดน้ำฉีดน้ำว่าบ่ให้แห้งเกินไปคันแห้งเกินไปไข่จะฝ่อคันเปียกเกินไปไข่ก็เน่าเขาก็ต้องควบคุมอันอุณหภูมินะคะเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งก็คือการเอาออกตากแดดแล้วก็มัก อบในกล่องโฟมค่ะคันอบในกล่องโฟมนี่เพิ่นสิแตกตัวได้ดี เพราะว่าเวลาเขาเอาเอากล่องโฟมออกไปตากแดดนี่ เอาไข่เข้ามาในโฮมนี่กล่องโฟมก็ยังเก็บความร้อนเก็บอุณหภูมิไว้ได้อยู่ค่ะ แล้วก็สิมีบางฟาร์มเพิ่นสิอันอบด้วยอันไฟนะคะสิบหกวัตต์นี่ก็คืออันนั้นก็ดีคือกันค่ะก็ปิด ฝาไว้เลยจังซี่เลยค่ะ ปิดฝาไว้จังซี่ หมู่จังหนึ่งเพิ่นก็ว่าอั่นมันสิบ่ขาดอากาศหายใจติ คือปิดคักแท้ก็คันบ่อันย่านมันนั่นขาดอากาศหายใจก็เจาะรูก็ได้ค่ะ แต่ว่าของหนูก็บ่ได้เจาะมันก็ฟักเป็นตัวอยู่ค่ะสำหรับผู้ที่อันสนใจนะคะเลี้ยงตั๊กแตนก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สอง สาม สอง ห้า หก หก พิกัดกะบ้านหัวนาตำบลหนองจิกอำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม หรือว่าสิติดตามอัน เฟซบุ๊กแฟนเพจก็คือตั๊กแตนปาตังก้าบรบือค่ะ